ลีลาวดีลำเยี่ยม มองเบิ่งคณะสงฆ์ และเห็นองค์อันสุดมองมาทางพี่ สะดุดตาตำตองก้าวหลังข้างก่อน มองลำผิวและหน้าตาคิ้วขาดคม ตานุ่มพันผิวเนื้อแม่หลายปีบ่ลืมพี่ เบิ่งบ่อนใดก็ยังดีงามเกินก้าวก่อนจีหลายเท่าเพศพัน แห่งกะสันแต่เขาบ่เว้าต่อดอมไผ เลวัดไปไกลตากะจมน้ำบ่ไหวเว้น บัดมาเห็นเขานี้ ชายนี้ไปเพศใหม่ บ่สงสัยดีๆ ตาฉันจีเบิ่งเอา แม้นผู้ใดสิเว้าความอื่นมาถม ก็บ่วางสายตาจากสงฆ์องค์นี้ ลีลาวดีได้มองสาวมาโดนแล้วหลวงพี่ โอดพอแยกไปนี่มาเยี่ยมเบิ่งพระนาง ตาบ่วางเจ้าหัวอ้ายองค์ชายผู้หมายมาด พอดีตาฟาดตองตำแท้ต้อยกัน ความกะสันเมื่อยมอย เย็นเฉียบลงใน คิดเบิ่งดูใจไผผู้ฟังลำนอง การมองการสัมพันธ์เข้าในใจปลื้มเปิบ เอิบอิ่มเอาฮอดเท่าใจเจ้าส่วนใน พันละนาบ่ได้ให้คิดเบิ่งไปก็ได้ คนเฮาหนอคันบ่ตายคงกลับ ไว้คืนโง่คง จิตพะวงไม้มัน หันปานเชือกปาน ข้าวนี่หนอโบราณกลับขึ้นมาอีกแล้ว ดวงแก้วสิ่งไม้ มื้ออื่นเช้าบ่ต้องเอาหาไผ ฉันสิเตรียมอาหารส่วนดีรอไว้ มาคอยท่าปะทวานมองพอต้องสิร้องให้พ่อเห็นอ้ายท่องเที่ยว สงอักบิณฑบาตเช้าสิคอยเบิ่งเลวัด ตัดสินใจคนเดียว สิเลิกลาเมือบ้าน